ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวนาทุกท่านวันนี้วันที่ 15 ตุลา 2562 ผมมาเยี่ยมแปลงนาของคุณธนงทิพย์ภูนอกกับเฉลียวทิพย์ภูนอกพี่น้องครับนาแปลงที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ย 20 ไร่เป็นแปลงแรกที่ทำหอมมะลิแดงของอำเภอบึงสามัคคีพี่น้องครับเชื่อไหมว่าแปลงนี้ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีใช้เฉพาะเกลือจืดอย่างเดียวล้วนๆเลยตั้งแต่ตอนเริ่มทำใส่เกลือจืดไร่ละ4ลูกรองพื้นแล้วก็ดำเสร็จแล้ว จนช่วงได้130วันฉีดฮอร์โมนด้วยเกลือจืดเช่นเดียวกันแล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนั้นเลยครับพี่น้องก็ให้ดูจากสภาพแปลงข้าวที่อยู่ด้านซ้ายมือขวามือผมทั้งสองฝั่งซึ่งคนทำก็คือทินงกับติ๋มให้เขาพูดบ้างว่าเป็นยังไงก็จะถามกับติ๋มว่าใส่แล้วมั่นใจไหมทีแรกเป็นยังไง
ทีแรกไม่มั่นใจ <laughs> พอข้าวออกแล้วค่อยเห็นรวงโอ้โหเยอะๆเลยอ่ะเกลือจืดนายกขอบคุณนายกที่นำสิ่งดีๆมาให้
ไม่มั่นใจเลย ครับนี่คือคำพูดของน้องนะครับที่ยืนยันจากหัวใจว่าผมเองสรรหาแต่สิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องชาวนาณวันนี้สิ่งนี้ปรากฏให้เห็นแล้วก็ชัดเจนมากนะครับข้าวหอมมะลิแดงเนี่ยอีกไม่นานครับประมาณต้นเดือนพฤศจิกาแล้วจะดำเนินการเกี่ยวเก็บเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งว่าได้ไร่ละกี่ถังแล้วปีหน้าผมมีประกันราคาน้องทั้งสองคนบอกแล้วว่าไม่ต้องให้คนอื่นทำเขาจะรับทำเองทั้งหมดเพราะทำแล้วไม่ยากครับเกลือจืดดีจริงๆครับไม่เชื่อสอบถามทั้งสองท่านได้เบอร์อะไรบอกเขาเลยติ๋มบอกเลยว่าเบอร์โทรละ
090-462-4713
ครับเบอร์นี้เลยครับไม่ต้องโทรหาผมโทรหาเบอร์เฉลียวที่ภูนอกหรือว่าทินงซุ้มธนงชัยซุ้มไก่ที่เก่งของบึงสามัคคีนะครับเลี้ยงทั้งไก่ชนและก็ทำนาอยู่เป็นร้อยไร่แต่ว่ายืนยันนะครับว่าปีนี้ทำมะลิแดงเนี่ยแล้วไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีชื่นใจมากและจะเก็บเอาไว้กินแบบสบายใจเพราะมันไม่มีสารพิษครับนี่เป็นคำยืนยันของนายธนงที่ภูนอกว่าดูจากสภาพดินนะครับดินเนี่ยจะขึ้นขยุยไส้เดือนทุกจุดเลยครับขึ้นแล้วพอดินหลวมรากข้าวก็สามารถไปกินอาหารได้ข้าวไม่มีล้มสักต้นเลยครับที่แปลงนาแปลงนี้ซึ่งเป็นที่ชื่นชมของเฉลียวที่ภูนอกนะครับเพราะว่าเมียจะออกมาที่นาบ่อยมากมาแอบดูนะครับมาแอบดูทุกวันเลยเช้ากลางวันเย็นก็ว่าได้เพราะชื่นชมกับข้าวแปลงนี้มากข้าวหอมมะลิแดงน่าจะเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งของคนอำเภอบึงสามัคคีถ้ายังไงก็ตามเบอร์โทรนะครับสอบถามได้ถ้ามาถามผมโดยตรงก็จะหาว่านายกเตรียมกันไม่ได้เตรียมครับสอบถามกับคุณเฉลียวหรือคุณธนงได้เลยซุ้มเพชรธนงชัยนะครับซุ้มไก่ที่อันดับหนึ่งของบึงสามัคคีนะเขาก็ยืนยันครับว่าไม่เคยฉีดยาแต่ก็ไม่มีอะไรกวนและที่น่าประทับใจสุดคือข้าวมองไปสุดสายตาเนี่ยไม่มีล้มเลยแล้วจะรออะไรครับพี่น้องครับครับสนใจก็ติดต่อที่คุณเฉลียวที่ภูนอกได้เลยนะครับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณครับ